สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เตยจานะคะ มีแบบกระเป๋าจริงๆแล้วใบนี้ค่ะ ก็คือติดค้างหลายๆท่านมาไว้ค่อนข้างนานแล้ว ที่เป็นแบบทั้งสายถือได้แล้วก็สายสะพายได้แบบนี้นะคะ ที่เป็นลายเดียวกัน แล้วก็เป็นการนะคะที่นำมาเย็บติดกันแบบนี้เลย ทีนี้ถ้าเกิดว่าท่านใดถักตามกันค่ะ ก็แนะนำให้นะคะในส่วนของตัวกระเป๋านี้ค่ะ ดูจากคลิปของ EP 96 ได้ใบนี้เตยจะเป็นการปรับขนาดมาจากของ EP 96 นะคะ ซึ่งฐานกระเป๋าค่ะ ก็จะอยู่ที่ 10 นิ้วนะคะ จะเป็นแบบนี้ นี่ ฐานกระเป๋าจะอยู่ที่ 10 นิ้วค่ะ แล้วก็ถักนะคะในตัวของตัวฐานกระเป๋าก็จะขึ้นมาทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ 12x V1 ที่เป็นการปรับขนาดมา แล้วก็ความสูงค่ะ ก็จะอยู่ที่ 10 นิ้วนะคะ ตรงนี้ใบนี้ค่ะ จะใช้เชือกร่มอยู่ที่คือ 500 กรัมแบบ 500 กรัมนิดๆค่ะ แต่ว่าถ้าบางสีก็จะใช้เป็น 500 กรัมแบบพอดีเป๊ะเลยนะคะ ก็อาจจะแนะนำเผื่อเพิ่มเติมไปนิดนึงก็ได้ เพราะว่าอันนี้จะใช้เชือกเป็นแบบมีดิ้นค่ะ แล้วก็จะใช้เป็นเข็มเบอร์ใหญ่นะคะ ขนาดของเชือกร่มแบบมีดิ้นนี้ก็จะอยู่ที่ 2.0 ถึง 2.2 มิลนะคะ ส่วนเข็มค่ะ หลักๆแล้วก็จะใช้เป็นเข็มนะคะของตัว 6 มิล อันนี้ก็คือถักในตัวของรายละเอียดตัวกระเป๋านะคะ ก็ดูจากคลิปของ EP 96 ได้ ส่วนรายละเอียดของตัวสายกระเป๋าที่วันนี้จะมาแนะนำสำหรับคลิปนี้ ก็เดี๋ยวเรามาถักตามกันได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ใบนี้นะคะจะเป็นถักตามของ EP 96 ได้เลยค่ะ จะถักมาจนนะคะ เก็บขอบตรงนี้ก่อน 1 รอบนะคะ ตรงนี้พอมาถึงจังหวะที่เราจะต้องทำสายใช่ไหมคะ ปกติเราก็จะทำสายยาวไป1สายสายถือเป็น 1 สายปกติ แต่นี้เราจะทำเป็น 4 สายค่ะ ดังนั้นพอเราเก็บขอบ อันนี้จะเตรียมวนที่เป็นตัวของวนขอบรอบ2แล้ว ก็เบรกไว้ตรงนี้ก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะเตรียมมาทำนะคะ สายสั้นตรงนี้กัน นี่ แบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำสายยาวอีกสายหนึ่ง ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาถักในส่วนของสายอันนี้กันนะคะ เพื่อที่จะทำอีกข้างหนึ่งก่อน ค่ะ ตอนที่เราเริ่มถักนะคะ ก็จะเหลือปลายเชือกเอาไว้ด้านนี้ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเอาไว้เย็บติดกับตัวกระเป๋านะคะ และเข็มค่ะ อันนี้จะปรับจากของตัวกระเป๋านะคะ เพราะตัวกระเป๋าเตยจะใช้เป็นเข็มของ 6 มิลหรือว่าเบอร์ 10 นะคะ นี่ อันนี้จะใช้เป็นเข็มของ 7.5 แล้วก็ 4.5 มิลตามนี้นะคะ จะถักโซ่ไปทั้งหมดอยู่ที่ 35 โซ่นะคะ 1 2 3 4 5 6 แล้วตอนนี้เตยก็ถักมานะคะ จนครบทั้งหมด 35 โซ่เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะทำโซ่ที่ 36 แล้วก็ ถอยกลับมา ในโซ่ ที่ 2 นะคะ แบบนี้ แล้วก็ดึง ลอดผ่านไปเลยนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้กันไปทั้งแถวเลยนะคะ เกี่ยวแค่เส้นบนเส้นเดียวนะคะ นี่ ค่ะ แล้วตอนนี้เตยก็ถักแถวที่ 2 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นับแถวที่เป็นโซ่เป็นแถวที่ 1 และอันนี้ก็คือแถวที่ 2 หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะขึ้นต้นโซ่ 1 แล้วก็พลิกกลับ ทำในแถวที่ 3 เราก็ถอยมา ใส่ในช่องตรงนี้นะคะ นี่ แล้วก็ดึง ดึงเส้นข้างหลังนะคะ ตรงนี้แค่เส้นเดียว ตรงนี้นะคะ แค่เส้นเดียวแบบนี้ เหมือนเป็นโซ่หลังอะค่ะ เราก็จะถักแบบนี้ไป นับรวมทั้งหมดแล้วค่ะ จะอยู่ที่ 5 แถวนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็จะเอาไปเย็บติดกับตัวกระเป๋ากันค่ะ แล้วแถวที่ 4 ก็ทำเหมือนกันนะคะ ขึ้นต้นโซ่ 1 แล้วก็พลิกกลับ เกี่ยวโซ่ หลัง 1 เส้น แล้วก็ดึงมา เดี๋ยวเราก็จะทำนะคะ แถวที่ 4 ไปทั้งแถว จนถึง แถวที่ 5 เราก็พลิกกลับ แล้วก็ถักมาเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเตยจะมาแนะนำตอนช่วงที่เราเย็บติดกับตัวกระเป๋ากันนะคะ แล้วตอนนี้เตยก็ถักมาจนครบ 5 แถวเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ จะรนปลายเชือกเหมือนเดิม เพื่อที่จะตรงนี้ค่ะ เราเหลือปลายเชือกเอาไว้จะไปเย็บติดกับตัวกระเป๋ากันนะคะ ค่ะ อันนี้สายสั้นถ้าเราเย็บเสร็จแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ ทีนี้วิธีการเย็บค่ะของเตยจะใช้เป็นการที่ว่านับจากช่องตรงนี้นะคะ เราติดกระดุมตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ ก็ 1 2 3 4 5 6 พอหลักที่ 6 ค่ะ เตยก็ จะเย็บ ติดเข้าไปเลยค่ะ เตยจะเย็บช่องละ2ครั้งนะคะ เพื่อความทนทานเพราะว่าใบมันใหญ่เผื่อเราใส่ของเยอะใช่ไหมคะ ก็จะได้ทน จิ้มเข้าไป รูละ2รอบแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ พอเสร็จแล้วเราก็จะเก็บปลายเชือก แบบเดิมเลยค่ะ โดยการซ่อนปลายเข้าไปแบบนี้นะคะ ที่เตยแนะนำให้ซ่อนขึ้นมาตรงด้านบน เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเย็บ ถักตัวลายกระเป๋ามันทับไปอยู่แล้ว ดังนั้นก็เลยแนะนำให้ซ่อนขึ้นมาข้างบนได้ตามสะดวกเลยค่ะ เพราะยังไงพอเวลาเราถักทับไปมันก็จะมองไม่เห็น แต่ก็เอาเก็บให้เรียบร้อยที่สุดนะคะ นี่ นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเตยก็จะมาเย็บอีกข้างนึงให้ ถอยหลังไปแล้วให้หลักมันตรงกันนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้เหมือนกัน เสร็จแล้วเดี๋ยวเตยก็จะมาแนะนำวิธีการถัก ของตัวสายกระเป๋าให้เป็นลายเหมือนกับของ EP 96 กันนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ พอเย็บเสร็จก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าทำตามกันแบบนี้ค่ะ จริงๆแล้วสามารถทำได้ทั้งสองแบบ เผื่อถ้าเกิดว่าท่านใดไม่สะดวกใช่ไหมคะ ที่จะทำสายยาวด้วยสายสะพาย เราก็ทำเฉพาะสายสั้นก็จะได้อีกทรงหนึ่งแบบนี้นะคะ ซึ่งมันจะต่างกันตรงความหนาของตัวขอบที่ของ EP 96 ขอบมันจะหนากว่า หรือถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะสนใจจะทำเป็นสายยาวที่สายสะพายได้ด้วยพร้อมกันก็เดี๋ยวมาทำตามกันนี้ได้เลยนะคะ ทีนี้ พอเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้เตยจะเปลี่ยนนะคะมาใช้เข็มเป็นด้าน 4/0 นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงที่เจาะเข้าไปตรงนี้ค่ะ เข็มใหญ่มันจะเจาะไม่ค่อยเข้า อันนี้เราจะถักเหมือนกันกับตัวของ EP 96 ได้เลยนะคะ พอถักมาถึงตรงช่องสุดท้ายนี้แล้ว เตยก็เกี่ยวแบบนี้เลยค่ะ เตยจะเกี่ยวกับ ตัวโซ่ล่างตรงนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆถักกันแบบนี้ไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ แล้วตอนนี้เตยก็ถักสายทับเสร็จมาเรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งข้างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มองภาพจะเหมือนกับตัวของ EP 96 เพียงแต่ว่าขอบตรงนี้เรายังไม่ได้เริ่มนะคะ ที่เก็บขอบแบบนี้เหมือนกัน ดังนั้นตอนนี้ค่ะ พอเราถักมาเก็บขอบตรงนี้ก็จะกลับมาใช้เข็มเดิม โดยใช้เป็น 6 มิลหรือว่าเบอร์ 10 ตามนี้นะคะ เดี๋ยวเตยก็จะขอนะคะ เก็บขอบแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ จนถึงตรงนี้ แล้วเดี๋ยวพอจะมาขึ้นแถวที่จะถักสายยาวกันก็เดี๋ยวจะมาแนะนำกันอีกทีนึงนะคะ แล้วตอนนี้เราก็จะมาทำแถว ที่เตรียมนะคะ จะขึ้นต้น ของส่วนที่เป็นสายยาวกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะถักแถวนี้อีกหนึ่งแถวก่อนนะคะ นี้เตยก็ถักมานะคะจนถึงนี่ตรงหลักสุดท้าย จะเหลือไว้1หลักแบบตรงนี้นะคะและหลังจากนั้นเราก็ถักโซ่ไปค่ะซึ่งจะถักโซ่ไปทั้งหมดจะอยู่ที่ 80 ถึง 100 โซ่ขึ้นอยู่กับความยาวที่เราต้องการนะคะจริงๆแล้วอันนี้ค่ะต่อไปเราก็ดูจากของ EP 96 ได้เลยนะคะ ค่ะแล้วตอนนี้เตยก็ถักนะคะที่ตามที่เตยแนะนำไว้ว่า เริ่มต้นโซ่ตรงนี้ใช่ไหมคะและเราก็ถักต่อกันมาเลยค่ะตรงนี้ โซ่เตยจะทำทั้งหมดอยู่ที่90โซ่นะคะแล้วก็ ถักโค้งมาติดตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ ถักต่อกันไปเลยนะคะเหมือนกับของการเก็บขอบ EP 96 เลย ก็จะถักไปลักษณะแบบเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็โค้งมาติดตรงนี้เหมือนกันหลังจากนั้นค่ะเดี๋ยวเราก็จะถักนะคะเก็บขอบกระเป๋ากันไปทั้งหมดอีก3แถว ถ้านับรวมแถวโซ่ตรงนี้ด้วยก็แถวที่1แล้วก็ทำไปอีก3แถวหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาเก็บขอบแบบเดียวกันกับตรงนี้กันอีกทีนึง ดังนั้นเดี๋ยวเตยขอถักเก็บขอบกันให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วตอนนี้เตยก็ถักสายเสร็จมา1ข้างนะคะทีนี้ ตอน EP 96 ค่ะก็คือจะมีหลายๆท่านที่สอบถามเตยนะคะว่า ตอนที่เกี่ยวตรงนี้ เกี่ยวเส้นไหน ก็คือเกี่ยวตรงเส้นนี้เลยนะคะเส้นข้างบนเส้นเดียวแบบนี้ เดี๋ยวกล้องไม่โฟกัสนะคะ นี่เกี่ยวแค่เส้นเดียวแบบนี้นะคะแล้วก็ ดึงออกมาแบบนี้เลย เราก็จะถักแบบนี้ค่ะ กันไปนะคะจนครบ วนไปนะคะทั้งหมดจะอยู่ที่ ถ้านับแถวนี้ด้วยก็จะทำไปทั้งหมดอยู่ที่3แถวนะคะเดี๋ยวพอเตยทำครบ3แถวแล้วเดี๋ยวจะมาแนะนำขั้นตอนสุดท้ายก็คือการเก็บขอบแบบนี้กันอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วตอนนี้เตยก็ถักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะที่บอกไปว่าเดี๋ยวเตยจะ ถักมาทั้งหมดนี่ถ้านับตั้งแต่แถวโซ่ด้วยก็จะเป็น4แถวตามนี้นะคะ ก็จะเป็นสายยาวประมาณนี้เลยทีนี้ขั้นตอนต่อไปค่ะเป็นการเก็บขอบแนะนำเพิ่มเติมของถ้าเกิดว่าหลายๆท่านค่ะที่เคยสอบถามของ EP 96 ว่าทำไมพอถักไปแล้วใช่ไหมคะใช้เข็มเบอร์10แล้วปากกระเป๋ามันบานจริงๆแล้วเราสามารถปรับเข็มได้ค่ะว่าเราจะใช้เป็นนะคะเข็มเบอร์ นี่ เบอร์ 7.5 อันนี้ก็ได้ หรือว่าเบอร์ 8 ก็ได้นะคะ หรือถ้าจริงๆแล้วจะใช้เป็น 4/0 ก็ได้ แต่ว่าเตยว่า 4/0 อันนี้คือมันจะแน่นไปค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้ปากกระเป๋าหุ้มเข้ามานะคะ ทีนี้ก็คือถ้าเกิดว่า ในของตอนเก็บขอบอะค่ะ อันนี้ สามารถใช้เป็นของเบอร์ 10 หรือเบอร์ 7 อันนี้กำลังดีค่ะ หรือว่าเบอร์ 8 ได้นะคะ ทีนี้พอมาในขั้นตอนของขั้นตอนสุดท้ายของการเก็บขอบที่เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเตยจะใช้เป็นเข็มของ 4/0 ค่ะ เพราะว่า สายมันจะได้แน่นนะคะ เพราะว่ามันเป็นใบใหญ่ด้วย แต่จริงๆแล้วคือถ้าเกิดว่าจะใช้เป็น 10 มิลก็ได้ แต่ด้วยความที่ว่าเดี๋ยวมันจะเข้ารูตรงนี้ยากนะคะ เพราะว่าตอนที่เตยใช้ ถัก คล้องมาตรงนี้ค่ะ เตยถักแน่น ดังนั้นตอนนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มถักตัวขอบขั้นตอนของแถวสุดท้ายกันเลยนะคะ ค่ะ แต่ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ไม่ได้แนะนำเพิ่มเติมตรงที่ว่าถ้าเราปรับเข็มใช่ไหมคะ ก็อาจจะแนะนำเวลาดึงค่ะ ให้มือมันเสมอกันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเดี๋ยวเราดึงหลวมไปหรือว่าแน่นไปปากกระเป๋ามันคืออาจจะงุ้มเข้าหรือตัวโซ่ลายตรงนี้ค่ะ มันก็จะไม่เสมอกันได้ ทีนี้พอเรามาเก็บตรงนี้นะคะ ก็ เตยจะใส่คล้องเข้ามาในช่องตรงนี้เลยค่ะ อันนี้จะเก็บขอบเหมือนกับของ EP 96 หรือ EP 124 แบบนี้เลยเหมือนกันนะคะ นั้นเดี๋ยวเราก็จะถักแบบนี้กันไปก่อนนะคะ ค่ะ ตรงนี้เตยก็ทำนะคะสำหรับสายยาวเส้นแรกด้านนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใส่อยู่ประมาณนี้นะคะ ทีนี้พอมาถึงข้างนี้ค่ะ ก็จะทำลักษณะแบบเดียวกันเลยค่ะ ทำเหมือนกับตอนที่สายสั้นหรือจะดูจาก EP 96 ก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่งั้นเดี๋ยวเราก็จะถักแบบนี้กันไปนะคะทั้งแถวก่อนจนครบทั้งเส้น อันนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ค่ะแล้วตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่านะคะท่านใดสนใจค่ะเชือกร่มก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะที่เพจของคือดีแฮนด์เมดค่ะแล้วก็ในตัวของรายละเอียดเพิ่มเติมแนะนำให้ดูจากคลิปของ EP 96 นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเตยแอนเที่ยวถักไปเรื่อยไว้ด้วยนะคะแล้วก็ในเพจค่ะคือดีแฮนด์เมดเพจนี้ได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ